ครับผมเพชรสี่คิ้วศิษย์คุณหมาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
แล้วมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมที่ศิษย์คุณหมาครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีจรวดศึกแล้วก็พงศิริครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ สิบแปดครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเดชฤทธิ์เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ออกไฟต์แรกเลย
ไฟต์แรกครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ดูเลยว่าเขาเป็นมวย
เจอกันบนเวทีเลยครับ
อ๋อเลยไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไรเนี่ยนะ
ครับ
แต่ก็ไปดูเกมบนเวทีเอา
ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดตั้งแต่เปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้ยยัง
ต่อยครับ
ต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่บัวอารีนาครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้ใครอ่ะ
แพ้เอ่อไม่ให้ส่วนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนี้เวทร้อยยี่สิบเก้า
วันนั้นที่เราต่อยที่บุรีรัมย์เวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบครับ
อ๋อมันเพิ่งเปิดโควิดแล้วไฟต์แรกด้วยก็เลย
มันอืดครับ
อืมเลยไอ้นั่นหน่อยเนาะอ๋อไปแพ้มเหสวน
ครับ ครับ
เป็นไงวันนั้นแพ้แบบเบียดเบียดหรือขาดเลย
แพ้น็อกครับ
ออกไปพลาดโดนเขาน็อกอืมแต่ก็วันนี้มาใหม่เนาะคือได้ขยับด้านหนึ่งไฟต์อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ร้อยกว่าไฟต์แล้วครับ
ร้อยกว่าไฟต์เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
น้องชาวโคราชนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะไฟต์นี้เกิดไหม
ครับ แกครับ
ต้องเกิดนะโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ